วิธีเปลี่ยนหลอดไฟ ด้านท้ายของ Suzuki Celerio ทำยังไงไปดูคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel YouTube คนขับ Celerio นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่ต้องการจะเปลี่ยนหลอดไฟท้าย ไฟเลี้ยว ไฟถอยนะครับ ด้านหลังนะหรือว่าในส่วนของไฟท้ายของ Suzuki Celerio นะครับ อาจจะเปลี่ยนหลอดเป็นหลอด LED หรือว่าอาจจะเปลี่ยนในกรณีที่หลอดไฟมันขาดมันเสียชำรุดนะครับ เจ้าไฟเบรกเนี่ยมันก็จะมีทั้งไฟเบรกแล้วก็ไฟหรี่อยู่ในขั้วเดียวกันในหลอดเดียวกันนั่นเองนะครับมี2ขั้วส่วนไฟเลี้ยวกับไฟถอยเนี่ยจะเป็นแบบขั้วเดียวนะครับวิธีการนะครับเราก็ทำการเปิดฝา ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี ประแจเบอร์10หรือว่าเป็นบล็อกก็ได้หรือว่าเป็นไขควงก็ได้นะครับสามารถใช้ได้ทั้ง2อันนะครับอันนี้ผมมี เป็นบล็อกประแจเบอร์10นะครับ ใช้แค่นี้ฮะแล้วก็ไขควงหมุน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 ถอดออกได้นะครับ ถอดน็อตแค่2ตัวแค่นี้เองนะครับพอเราถอดน็อต2ตัวนี้ออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราเก็บน็อตไว้ให้ดีๆก่อนนะครับเพราะต้องใส่กลับเข้าที่เดิมทำการดึงออกตรงๆเลยครับ นะมันจะมีกิ๊บล็อกอยู่2ตัวนะครับเนี่ยมันจะแหย่เข้าไว้เฉยๆแหละนะครับประคองไว้แล้วก็ดึงออกตรงๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูว่าเราต้องการจะเปลี่ยนหลอดไหนวันนี้เดี๋ยวผมจะลองถอดให้ดูนะครับเป็นตัวไฟเลี้ยวแล้วกันนะครับอันกลางเนี่ยนะ วิธีการถอดแล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เหมือนเปิดฝาขวดนะฮะหมุนบิดกึ๊บมันก็หลุดออกแล้วนะครับนี่เห็นไหม ก็เป็นหลอดไฟเลี้ยวสีส้มนะครับเราต้องการสมมุติมันเสียเราต้องการจะเปลี่ยนแล้วก็ถอดหมุนเกลียวออกแค่นี้เองนะครับ หลังจากนั้นเอาหลอดใหม่เข้ามาแบบนี้นะครับหลอดใหม่ที่ใช้ได้นะ ใช้กระดาษทิชชู่จับไว้เพราะว่าถ้าเรามือจับโดยตรงเนี่ยเดี๋ยวมันหลอดมันจะเป็นมันแล้วก็ทำให้หลอดเสียง่ายนะครับใช้กระดาษ จับหลอดแบบนี้นะครับหลังจากนั้น ใส่เข้าไปชึบหมุนเรียบร้อยแค่นี้นะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราลองเทสดูก่อนนะครับว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับหลอดที่เราจะมาเปลี่ยนเนี่ยมันดีหรือมันเสียนะครับไม่ใช่เปลี่ยนของ เสียเข้ามาอีกนะครับ เห็นไหมไฟเลี้ยวติดนะครับหลังจากทดสอบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะมาประกอบกับเข้าที่เดิมนะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปแล้วก็บิดเข้าตามเข็มนาฬิกามันจะมีล็อกของมันอยู่ฮะมันจะผิดล็อกไม่ได้นะเรียบร้อยนะครับใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยเราก็จะประกอบเข้าที่เดิมนะครับ จับใส่เข้าไปตรงๆนะครับ แบบนี้ ดูเดือนล็อกเนี่ยให้ตรงตรงนี้นะครับรูมันนะครับถ้ามันตรงแล้วยังไงมันก็เข้าเลย เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้น ขันน็อต2ตัวนะครับเบอร์10ด้วยไขควงหรือว่าใช้บล็อกเบอร์10นะครับอัดเข้าไปให้แน่นนะครับไม่ต้องให้แน่นมากจนเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวพลาสติกตรงกรอบหลอดไฟมันจะแตกนะครับ พอใส่เสร็จเรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ลอง test ดูอีกหนึ่งทีนะครับโอเคถ้าชื่นชอบคลิปเกี่ยวกับการใช้งานรถยนต์ Suzuki Celerio และก็เทคนิคดีๆในการใช้งานรถต่างๆนะครับก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube คนขับ Celerio ครับวันนี้สวัสดีครับ